ทำบุญ
อะไรนะหล่อมากเลย
กระดูกทำบุญอัฐิอะไรสักอย่างนะคะ
แม่ก็สวยมาก
ก็เลยเลี้ยงเพลนะคะ
หวาน
วันนี้นะ
ปานน้ำผึ้งเดือนห้า
ขอบคุณออนไลน์นะคะขอบคุณทุกคนในไลฟ์สดด้วยนะคะ
เดือนห้าเลยแม่ น่าจะตรวจเบาหวานเหลือเกินว่าเป็นด้วยเปล่า
ตอนนี้ยอดไปแล้ว สองพันเก้าร้อยสำหรับค่าแก้ร้อนนะคะ
ไม่เป็นหรอกนะ เขารักษาสุขภาพรักษาหุ่น
ส่วนมาลัยพรุ่งนี้ปิดยอดแล้วนะจ๊ะ เกือบอดดูน้ำห้องนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ นี่ไงนี่นี่ไงครับนี่
เขาไม่กินนะ เขาไม่กินนะนี่นี่ยังไม่ยังไม่มีใครตักเลย
กินเชียว อย่าลืมนะวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมานะ อ่าต้องสำรวม ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่
เดี๋ยวโอนให้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
มาเลยจ้า
อย่าลืมโอนยอดให้หนูนะ
ขอบคุณครับ
บอกมาได้เลยนะคะ หน้าไลน์นะ ดูไปก่อนขอบคุณมงกุฎจากพี่ลินนะคะวันนี้นะคะ
มาได้เลยจ้า
แล้วก็กุหลาบแม่นิตยา กุหลาบแม่แวว กุหลาบพี่น้ำมนต์นะคะ ฝากแม่ฮายัตขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
มา ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักให้นักรักเหนืออ่อน หลอกลวงทำใจเราอ่อนก็เปลี่ยนรักมันเปลี่ยนที่นอนไม่นึกว่าหล่อน จะมีคิดร้ายมาแก้แค้นให้ที่เพื่อใจเธอเจอเธอที่ไหน
เอาดอกไม้ไปให้น้องได้ แม่จะขึ้นเวทีหรือแม่จะอยู่ข้างล่าง แม่ มีให้ให้ลูกสาวแม่ไปประสานกับน้องโอปอว่าเดี๋ยวให้แม่ขึ้นไปมอบ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ไปบอกน้องโอปอไว้อะเดี๋ยวเขาจะได้เว้นช่วงให้แม่ขึ้น เขาจะขึ้นเวทีมอบดอกไม้
รูปพันสังขารมันต้องหล่อนอ่อนแรงนอนชออยู่ตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่า ตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้หมวดผู้ชายซ่อนเล็บเมื่อเสือซ่อนลายจะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล อันที่จริงผมนั้นยังฟังฟังยังรักยังอะไรไม่หมดรักอันยาวยวนไม่ตัดใจไม่ตายทุกดวงเพราะเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนนั่นกันทางด่วนก็เรรัวเรือลาน บอกให้รู้ว่าอันตรายอย่าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล ขอบคุณครับ ถามจริงผมนั้นยังตั้งใจยังรักอะไรบทรักอายาวนวลไม่ตัดใจ ไม่ตายเพราะกลัวเพราะเปลี่ยนรักเมืองรถไฟเปลี่ยนขบวนไม่ใจทางด่วนทำอะไรให้รวนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายอย่าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล อย่าปล่อยเธอลอยนวล อย่าปล่อยเธอลอยนวล
ขอบคุณแม่เกษินีนะคะ
อ่าเมื่อกี้ใครขอไว้นะแม่แต๋วขอเพลงอะไรนะ